นี่สบายดีพี่น้อง มามาเบิ่งว่าค่อยได้หยังกินมื้อนี้ ไข่ดาว ไข่ดาวแล้วต้องมีหยังบัดนี้ น่าจะเป็นผัดกะเพราพี่น้อง อืม อ้าวเบิ่งว่าจะเพิ่นสิผัดหยังให้กิน นี่มื้อนี้แม่ครัวหัวป้าเพิ่นสิผัดหยังให้กินน้อ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิผัดหยังสู่กิน อ่าต่อจากเพิ่นเจียวไข่เสร็จเพิ่นก็ จะผัดกะเพราต่อเลย กินง่ายๆพี่น้องเมนูอาหารเที่ยง กะเพราหมู เขาเดินไปทางนี้ไหมเลย <laughs> อ่าแล้วเพิ่นก็ใส่หมูลงไป คนคนคนคอดคอดคอดเคี่ยเคี่ยเคี่ย ใส่น้ำมันหอย ลงไป อ๋อควันกระโมงแล้วตากล้องก็จามพิษจามแฟดแล้ว ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้โอ้ยพุ่น ฮ้อนหลายคัก หลังเลิกเที่ยงพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยนี่ถ้าหาอยู่สู้กิน ทำเองกินเองพี่น้องไปซื้อของเพิ่นก็แพงแพง เติมน้ำสักหน่อยเดี๋ยวไฟไม่หม้อเพิ่นว่า มันค่อยเผ็ดไปได้พี่น้อง มันเป็นพริกขาว อ้าว ใส่กะเพรากะเพรานี่ก็ปลูกเองเด้อครับปลอดสารพิษ ใส่จานนะ ฮึ
มันจะต้องเอาเอา เสียบบ่เสียบ
นะพี่น้องเดี๋ยวรอสุกก่อนต้องสุกเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟใส่จานพร้อมรับประทานแล้วพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ แม่ครัวหัวป้าเขาทำนี่สุดยอดพี่น้อง คุณน่ะโอ้ยพี่น้องเอา ให้พี่น้องมาไกลๆวะนู่น โอ้ยสุดยอดพี่น้อง เมนูจานเดียวพี่น้อง พกด้วยไข่ดาวพี่น้องเอ้ยผุนสองฟองเพิ่นว่า เอา เอาต้องขอบคุณแม่ครัวเพิ่นก่อนเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้า
หาพี่น้องไปไปรับประทานอาหารเฮา อ่ะกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
จ้า
กินในห้องพี่น้องพี่น้องฮ้อน ข้างนอกอากาศมันอบเอา เอาพี่น้องรับประทานก่อน พี่น้องหลังจากเพิ่นพัดนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมา ไปกินนำกันพี่น้อง ความสิแซ่บบ่แซ่บ มาซีมเบิ่งนำกัน แม่ครัวเพิ่นพัดแล้วเพิ่นก็จะไปถ่ายให้ต่อเลยพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม ฝีมือเพิ่นก็แซ่บด้วยพี่น้อง มาครับมากินนำกันเด้อพี่น้อง ทุกทุกคน อาหารเที่ยง อืม อืมคุณไข่ดาวเพิ่มนะ กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม สุดยอดพี่น้อง ครับพริกหนุ่ม อืมผักหลาย อืม ฝีมือใช้ได้พี่น้องถือว่าสุดยอดพอสมควร อืม เอาเนื้อหมูเนาะ อืม หมูจะหมูติดมันนะพี่น้องมักหมูติดมัน มีเนื้อติดมันทั้งนั้น อืม อืม เอาพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ้งคำเนี่ยพอก็ไม่พี่น้อง หลังจากเอ็ดแล้วก็กินให้พี่ให้น้องเบิ้ง เดี๋ยวจะได้ เฝ้ากินเฝ้าไปทำงานพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรฝากด้วยนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ถึงหกหมื่นนาทีเร็วๆพี่น้อง พี่น้องติดตามมาก็ติดติดตามกลับหรอกเอาเอาคำนี้แซ่บๆก่อน เอาพี่น้อง ไปแล้วสวัสดีครับ